สวัสดีครับทุกคนอยู่กับไอซ์อีกแล้วนะครับ เราอยู่กันในช่วงกูว่าแล้วมึงต้องขับนะครับ วันนี้ไอซ์พาทุกคนมาดูเจ้าหน้ายักษ์นะครับอ้าวหลายคนสงสัยว่าทำไมมันถึงเป็นหน้ายักษ์ทำไมเขาถึงเรียกกันว่าหน้ายักษ์ลองสังเกตดีๆทุกคนมันเหมือนเขี้ยวยักษ์อย่างเงี้ย เห็นไหมมันเหมือนยักษ์ไหมมันก็คล้ายๆนะครับ วันนี้ไอซ์นำเจ้า Toyota Fortuner 3.0 V ปี 2009 มาให้ชมนะครับทุกคนพอดีว่ารถเราเพิ่งเข้ามาใหม่นะรถยังไม่ได้ทำการปรับสภาพแต่อย่างใดเลย แต่เราอยากมาถ่ายให้ลูกค้าของเราได้ชมครับ เพราะว่านี่แหละมันคือเสน่ห์ของรถมือสองนะครับทุกคนว่าเนี่ยเราจะได้สภาพแบบนี้ไหมไม่ได้นะครับ ทางร้านเราจัดการเก็บงานให้ แต่เราอยากให้ดูว่าเนี่ยรถที่เข้ามาใหม่นะครับ สภาพประมาณนี้เลย มีริ้วรอยบ้างปะปาย แต่เดี๋ยวเราจะทำการปรับสภาพให้มันเหมือนใหม่เลยนะทุกคนอ่ะเป็นไงออกรถกับเราได้รถเหมือนใหม่ครับแต่เราอยากให้ดูก่อนว่าเดิมๆมันอ่ะจากเจ้าของเก่าเป็นยังไงเป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนมาเดี๋ยวเราพาดูตัวรถกันรอบคันนะครับ ทุกคนมาด้านหน้ามีอะไรบ้าง มีไฟ ใหญ่ๆเนาะไฟแบบแห่งผู้นำเนี่ยเพราะว่าไฟนี่มันจะไปก่อนรถแล้วนะทุกคนไฟมันแบบโอ้โห ไปแบบไปไกลลิบอะคนขับอยู่ข้างหน้า Fortuner น่าจะรู้สึกได้นะทุกคนแล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ ทุกคนไล่มาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็ล้อแม็กไร้ริ้วรอยนะครับล้อแม็กสวยๆมีรอยนิดนึงว่ะมีอยู่นะ เดี๋ยวเราจัดการปรับสภาพให้ทุกคนไม่ต้องกลัวยางได้เป็นยาง Bridgestone ด้วยยางยังใหม่อยู่เลยทุกคนอ่ะไล่มาด้านข้างด้านข้าง เป็นไงโอ้โห ประตูจับโครเมียมมีกันสาดติดมาให้เรียบร้อยแล้ว ที่เหยียบขึ้นให้ก็ยังมีอยู่นะครับ ไล่มาประตูแผงประตูแผงประตูนี่ เป็นไงแผงประตูคลีนมากทุกคน สะอาดมากนี่รถปี 09นะเนี่ยดูดิดูแผงประตูดิโอ้โหยังคลีนอยู่เลยครับอ่ะเม็ดอาร์คเป็นไงรถเคยเกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำมามั้งไหมโอ้โหดูดิ เม็ดอาร์คชัดเจนนะครับ เห็นชัดเลยนะทุกคน นี่รถเดิมๆต้องอย่างนี้นะครับ ไป เดี๋ยวไปดูแผงประตูอีกฝั่งหนึ่งกันเป็นยังไง เอาเปิดให้ดูให้หมดไปเลยทุกคนจะได้สบายใจครับ ซื้อรถออนไลน์กับเราได้เลยเนาะอ่ะมาดูฝั่งนี้ โอ้โห เป็นไง ใครหาอยู่นะ ดูดิสภาพกิ๊บๆอย่างนี้นะ นี่คันนี้เลยนะ ดู ซอกเป็นไง ดูรอยเม็ดอาร์คเห็นไหม โอ้โห ชัดเจนนะครับ ทุกคนไล่มาฝั่งนี้ นี่เป็นไง สบายใจครับ เห็นเม็ดอาร์คแบบนี้ อุ้ยรถเดิม รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักมา สบายใจได้ครับ เพราะเราคัดรถให้ลูกค้าทุกคันอยู่แล้วนะ ทุกคนไล่มาด้านท้าย เป็นยังไงบ้าง นี่ไงตัว V นะครับ บ่งบอกเลยว่าเป็นตัว V นะ มี VSC มาให้เป็นแบบว่าเหมือนระบบช่วยในการแบบ อะไรนะ การทรงตัวอะไรประมาณนี้แหละให้ขับขี่ดีขึ้นนะครับ เซ็นเซอร์ถอยมีมาให้ กล้องถอยมีมาให้เรียบร้อยนะครับ ดูป้ายทะเบียน 4404 เอาลองไปเสี่ยงทายกันดูนะทุกคนเผื่อจะถูกรางวัลที่ 1 แล้วก็มาซื้อคันนี้กลับบ้านไปเลยนะ เดี๋ยวแม่ยานางตามตัวนะอ่ะมาดูด้านท้ายเป็นยังไง รถท้ายหัวน็อตไม่ขยับเลยนะครับ ซอกเดิมๆเลยนะทุกคนเนี่ยแหละซื้อรถอย่างเงี้ยครับสบายใจที่สุดแล้ว รถต้องไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักมานะครับรถมือ 2 มีร่องรอยตามการใช้งานบ้างอันนี้รับได้เพราะมันปรับสภาพได้อยู่แล้ว แต่ถ้ามันเกิดอุบัติเหตุหนักมา อันนี้อย่าไปซื้อครับ อย่าไปเล่นครับ ผมไม่แนะนำนะครับอ่ะไปด้านท้ายจบกันนะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งนี้กันบ้างเป็นยังไง นี่เปิดมาแผงประตูฝั่งนี้โอ้โห มันจะคลีนแบบนี้ทุกบานไปเลยไม่ได้นะครับเนี่ยนี่มันรถปี 09 นะครับ มันจะสวยขนาดนี้จริงๆเหรอ โอ้โห ดูดิ เลขอาร์คชัดเจนนะครับ รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักมา นี่ แม่ สวยว่ะคันนี้สวยถือว่าสวยมากเลยทุกคน อ่ะ แผงประตูฝั่งนี้จบไปมาดูฝั่งนี้กัน นี่ เปิดมาปั๊บ โอ้โห ยังคลีนอยู่เลย ฝั่งหน้าที่นี่จริง ๆ มันต้องเยินบ้างนะ เพราะว่ามันใช้งานบ่อยสุดแล้ว ฝั่งข้างหน้ามันใช้งานบ่อยนะครับ มันต้องเยินแต่อันนี้ยังไม่เยินเลยดูดิ กุญแจก็ครบ 2 ดอกนะครับ อ่ะ ดูหัว เป็นไงเม็ดอาร์ค โอ้โห เม็ดอาร์คชัดเจนครับ เป็นไง เดินสายกล้องยังอยู่เลยนะ อ่ะ ติดกลับไปที่เดิม
เข้าไปดูแฟนเพจ Facebook ของเราได้ที่รถมือสองฟรีดาวน์อัมโฮมคาร์ร้านของเรามีรถสวยๆเข้ามาใหม่ทุกวันเข้ามาเลือกชมกันก่อนได้นะคะ
อ่ะหลังจากที่เราเก็บสายกล้องเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกัน ห้องเครื่องสำคัญที่สุดแล้วทุกคน มา อ่ะ มาดูห้องเครื่องกันหัวใจสำคัญของรถยนต์มือสองนะครับ ต้องดูห้องเครื่องเป็นหลักเลย โอ้ หนัก ออกกำลังกายนี่กล้ามขึ้นได้เลยนะครับสำหรับเจ้า Fortuner อาดูฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ สลักโตโยต้าอยู่ชัดเจนนะครับทุกคน แผ่นกันความร้อนมีมาให้ ซอกรถต่างๆ เดิมหมดเลยนะทุกคน คานหน้านี่เห็นไหม เดิมสนิทเลยนะครับ มีรอยสลักคานหน้าอยู่ตรงนี้ด้วยนี่ เห็นไหมเดิมอย่างเงี้ยเดิมๆเลยครับ แผ่นเพจไม่เคยงัดแงะกัดแกะนะครับ รถสวยๆแบบนี้เลย นี่เครื่องยนต์แห้งๆคลีนๆนะครับ ไม่มีร่องรอยของน้ำมันรั่วซึมออกมานะครับ นี่แหละทุกคนเนี่ยถ้าเจอรถสภาพแบบนี้นะ ห้องเครื่องแบบนี้นะ โอ้โห รถสวยมาก รถสวยมากๆเลยครับทุกคนไปสวยแล้ว body รถผ่านแล้ว อันนี้ตัดสินใจได้แล้วครับ เดี๋ยวไปดูออปชันกันว่ามันตอบโจทย์การใช้งานไหมตามมาครับ อ่ะเปิดมานะครับแหมเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับทุกคนนี่เป็นไง เบาะสีครีมนะครับ เบาะหนังยังสดยังใหม่อยู่เลยทุกคนดูดิ โอ้ยเบาะหนังสวยมากอะแบบเหมือนรถใหม่อะครับทุกคนรถปี 09นะเนี่ยเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ฟังครับ เครื่องยนต์นี้ Fortuner นี่เขาเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วครับ พอสตาร์ทนี่รู้เลยว่าเป็นเอ้ย Fortuner นี่เป็นไง เสียงต้องแบบนี้นะครับ เสียงฟิตฟิตแบบนี้นะของ Fortuner นะครับทุกคนอ่ะดูตัวรถโดยรวมพวงมาลัยเป็นไง พวงมาลัยใหม่กริบนะครับ ไม่มีริ้วรอยเลยนะทุกคนแล้วก็ดูดิ มีปุ่มออปชันให้ต่างๆ นานาครบหมดเลยนะครับ มี paddle เอ้ยไม่ใช่ มี cruise control มาให้ด้วย แล้วก็เกียร์เป็นแบบเกียร์ออโต้หัวเกียร์ก็ยังไม่ถลอกอ่ะเนี่ยดูดิ หัวเกียร์ยังสดอยู่เลยนะ หัวเกียร์ยังไม่ถลอกเลย แล้วก็หน้าจอนะครับ หน้าจอมีกล้องถอยให้ด้วย เดี๋ยวผมให้ดูกล้องถอย นี่เป็นไง มีกล้องถอยให้นะครับ แล้วก็นี่มีโหมดต่างๆ สามารถเชื่อมบลูทูธได้ด้วยนะทุกคน เชื่อมได้ปะวะ เชื่อมได้ไหมอะ ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์ ไม่แน่ใจอะทุกคนว่าเชื่อมได้หรือเปล่า แต่ผมว่ามันน่าจะเชื่อมได้นะ ถ้าเชื่อมไม่ได้นี่ก็ใส่อะครับ ใส่สาย USB ไป เฮ้ย เหมือนเขาติดลำโพงมาให้ด้วยอะเบสแบบดึบๆเลยนะทุกคน เป็นไง เบสดึบแบบดึบอ่ะดูแผงคอนโซลตรงกลางดูดิทุกคน ลายมงลายไม้เขายังแบบไม่แตกไม่ขาดไม่มีริ้วรอยอะไรที่มันดูน่าเกลียดเลยนะ ผมมองว่ารถปี 09 ได้สภาพรถแบบนี้ โอ้โห โคตรคุ้มเลยอ่ะดูดิเบาะก็ยังสดอยู่ทุกคน ผมว่าตัดสินใจไม่ยากครับ พอเห็นสภาพรถคันนี้แล้วนะ ไปเดี๋ยวเราไปลองขับกันสักนิดนึงดีกว่าไหมว่ามันเป็นยังไงครับ อ่ะมาสู่ในช่วงทดลองขับครับทุกคน เข้าเกียร์ดี โหเกียร์ไม่มีกระตุกเลยอะครับทุกคน สวยงามสวยงามถือว่าโอเคเลย ปล่อยป๊าบเครื่อง 3,000 นะทุกคน เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ไปเดี๋ยวเราลองกัน ป๊าดดูกระจกปั๊บเหยียบ ค่อยๆเหยียบก่อนเฮ้ยช่วงล่างไม่ดังพวงมาลัยคืนปกติครับ นี่ลองเหยียบ ไฟเลี้ยวติดปกตินะทุกคน ก็รถใช้งานอ่ะทุกคน เอาไปคือไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ ถ้าออกรถกับเราไปนะก็คือขับอย่างเดียว แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอีกทีตอนระยะหมื่นโล เพราะเราเปลี่ยนให้ก่อนอยู่แล้ว เป็นไง โอ้โห ดูแลให้ขนาดนี้ อ่ะ ไป ออกรถกับไอ้นะ สบายใจครับ รถมีปัญหาอะไรโทรหาไอซ์ได้ตลอดครับ แต่ส่วนใหญ่ไม่เคยมีใครโทรหาไอซ์เลย เพราะว่ารถมันไม่มีปัญหาไงทุกคน โอ้โห ไอ้ขายแต่รถสวยๆอะครับ ดูดิ เป็นไง ช่วงล่างก็ปกตินะครับ เกาะถนนดีมากครับ ยางยังใหม่อยู่ไม่มีเสียงหอนขึ้นมาเลยนะ นี่ดู ไปเรื่อยๆเลยครับ ลองเหยียบหน่อย อุ้ยรถเหยียบดีเว้ย ตากล้องเราพังงกตัวไปเลยอะ เฮ้ยรถยังเหยียบดีอยู่เลย เครื่องยังฟิตอยู่เลย เบรกล่ะ เบรกก็ยังได้อยู่ครับ เบรกหนึบนะครับทุกคน เบรกสำคัญมากครับของรถยนต์นะ เช็คกันด้วยนะทุกคน นี่เป็นไง เข้าซอกมาปั๊บ ปีนฟุตบาทยังได้เลย เอาปะล่ะทำคอนเทนต์เลยไหมล่ะทุกคน ปีนไปเลยเราขับ Fortuner รถสูงซะเปล่า ดูตีโค้งเลี้ยว โอ้โห เป็นไง อย่างคมอะครับ โอ้ยรถมันแรงเว้ย แรงจริง แรงจริง ขับดีทุกคน ถ้าอย่างเงี้ยขับดีมากเลยอะและแอร์ก็เย็นปกติเลยนะทุกคน เดี๋ยวเทโค้งสักนิดนึง ลองดูช่วงล่าง Fortuner เป็นไง หนึบไหม นี่ไม่ได้แตะเบรกเลยนะ โอ้โห อย่างคมอะครับ ถึงว่าล่ะ ลงเพจดังๆกันเยอะนะทุกคน เพราะว่ารถมันขับแบบนี้นี่เอง มันดูดจริงๆนะทุกคน ผมยอมรับเลย เพราะผมขับ Fortuner แล้วรู้สึกว่า เฮ้ย อยู่คันเร่งมันก็ดึงเท้าเราลงไปแบบเอิดเอิดเอิดอย่างเงี้ย <laughs> พอมันดึงลงไปแล้วอ่ะ แล้วมันรู้สึกว่าเราขับรถสูงไง แล้วเราก็ไม่รู้สึกว่ารถมันเร็วอะไรมากมาย เรารู้สึกว่าเราควบคุมมันได้ ผมก็ถือว่า ก็เข้าใจนะสำหรับคนที่ขับ Fortuner แล้วอาจจะต้องมีแบบ มันเร็วบ้าง รถมันเร็วบ้างอะไรเงี้ยครับ ก็สมรรถนะรถมันนะทุกคน มัน ออกแบบมาเพื่อให้เราเร่งให้เราแซงให้เราปีนเขาได้นะครับสำหรับเจ้า Fortuner นะ การขับขี่ก็ถือว่ายอดเยี่ยมเยี่ยมมากครับทุกคนคันนี้ ใครหาอยู่นะ แนะนำเลยนะคันนี้นะ หน้ายักษ์นะปี 500,000อุ้ยบอกราคาแล้วเหรอ จะ 500,000 เท่าไหร่เนาะเดี๋ยวรอบอกอีกทีแล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปสรุปให้ฟังนะอ่ะไปถึงแล้วเดี๋ยวผมไปสรุปอ่ะเรามาสรุปรถคันนี้กันนะครับหลังจากที่เราไปลองขับกันมาทุกคน ผมมองว่ามันขับดีมากเลยนะ อันนี้ปี 09 นะ รถยังแบบเครื่องยังฟิตอยู่เลยนะ เหยียบคือแบบพุ่งพุ่งพุ่งเลยนะทุกคน ช่วงล่างก็ถือว่า firm มากครับ เลี้ยวตีโค้งตีโค้งอะไรอย่างนี้คือแบบ โอ้โห สบายครับ ถือว่าใช้งานในชีวิตประจำวันได้ปกติเลยนะทุกคน ยังใช้ได้อีกยาวครับสำหรับเจ้า Fortuner 3.0 V ปี 09 ของเราคันนี้นะครับทุกคน ก็ถ้าใครสนใจนะครับ คันนี้เราเปิดขายอยู่ที่ 579,000 บาท แต่ถ้ามาจาก YouTube เราลดให้ทันทีครับ 20,000 บาท เอาไปเลย 559,000 บาทนะครับทุกคน ได้ขับ Fortuner โอ้โห อยากได้เองเลยนะทุกคนรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะอ่ะเอาเป็นว่าถ้าใครสนใจนะครับ อยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมยังไง ติดต่อไปที่เพจร้านของเรานะครับ รถมือ 2 ฟรีดาวน์อัมโฮมคาร์หรือจะติดต่อส่วนตัวหาไอซ์ครับ 097-229-3857 นะครับทุกคน และถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับเจ้าน้อง Fortuner หน้ายักษ์ของไอซ์คันนี้ด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบาย
พี่ๆคนไหนนะคะ ที่อยากดูคลิปรีวิวรถเพิ่มเติมนะคะ สามารถเข้ามาดูได้ที่ช่อง YouTube กูว่าแล้วมึงต้องขับได้เลยนะคะ มีรถหลายรุ่นหลายแบบหลายสไตล์มากๆเลยนะคะ ก็ถ้าใครดูถึงตรงนี้แล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทางช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะ ถ้าต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถ add ไลน์ร้านได้เลยค่ะที่ @umhomecar นะคะ หรือถ้าใครอยากเข้ามาดูรถนะคะ สามารถ search ที่ Google Map ได้เลยค่ะ พิมพ์คำว่า umhomecar นะคะ มันจะขึ้นเส้นทางพามาถึงร้านเราเลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย